ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มากนะครับมันร้อนเกินไปมันจะไหม้ครับถ้าทำอย่างนี้นะครับนี่เลยครับง่ายๆเลยครับจริงๆก็จะมีเคล็ดลับนะครับคือวิธีที่ไม่ให้เนื้อมัน สวัสดีครับพบกับเชฟไข่และพื้นที่แห่งความสุข Cook With Love นะครับวันนี้เรามาทำข้าวหน้าเนื้อเดี๋ยวเราทำกันยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆทำกินได้ที่บ้านนะครับใครๆก็ทำได้ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเมนูข้าวหน้าเนื้อครับวันนี้เราใช้เนื้อส่วนหนอกนะครับเนื้อหนอกนะครับจริงๆจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับเป็นเนื้อสไลด์แต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีอาจจะเป็นแบบพวก ribeye sirloin แนะนำนะครับหนึ่งนะครับใช้เนยนะครับเนยจะเป็นเนยจืดนะครับอย่าใช้เนยเค็มครับเพราะว่าถ้ามันโดนความร้อนแล้วถ้าเป็นเนยเค็มอ่ะมันจะทำให้คุมรสชาติอาหารยากมันจะเค็มไปครับตัวนี้เอาเป็นเนยจืดนะครับเนยจืดโชยุมิรินแล้วก็เป็นน้ำสต๊อกนะครับถ้าน้ำสต๊อกไม่มีเอาเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอตัวมิรินกับโชยุโดนความร้อนอ่ะความเค็มหรือว่าความหวานมันจะเข้มข้นครับเราเอาไอตัวน้ำสต๊อกปลาแห้งเนี่ยมาทำให้มันไม่เข้มข้นครับแล้วก็จะมีอันนึงขาดไม่ได้นะครับก็จะมีหอมใหญ่สไลด์นะครับถ้าไม่มีหอมใหญ่อาจจะเป็นเอาต้นหอมญี่ปุ่น หรือว่าเห็ดก็ได้ครับเราจะใส่เนยก่อนนะครับไอตัวนี้ใช้ไฟกลางๆครับเพราะว่าเนยอ่ะมันมีจุดหลอมเหลวอยู่ ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปมันจะไหม้ครับเริ่มเคลือบแล้วนะครับเริ่มแบบว่าเริ่มฉ่ำละตักออกได้นะครับถ้าเราไม่ชอบเนยเยอะ ผัดผักขับหอมที่เราเตรียมไว้ผัดไปให้เขาเริ่มเปลี่ยนสีนะครับถ้าเป็นเทคนิคของผมนะครับเนื้อเราไม่อยากทำให้สุกมากเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังแต่เดี๋ยวเราจะปรุงรสมันก่อนเริ่มเปลี่ยนสีบางอันก็จะใสนะครับถ้าไฟตัวนี้แรงไปเราเบาไฟนะครับเริ่มปรุงครับได้กลิ่นนะครับโชยุ มิรินแล้วก็น้ำซุปนะครับใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยครับ ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มากนะครับ เร่งไฟได้ครับเดี๋ยวดูตามสีครับถ้าเริ่มสุกเราปิดไฟเอาขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับเดี๋ยวเราเตรียมข้าวนะครับข้าวหนึ่งถ้วยครับอ้าวจะเริ่มดูแล้วครับแล้วเริ่มสุกแล้วนะครับถ้าเริ่มสุกเนี่ยครับปิดไฟได้เลยเดี๋ยวตักข้าวแล้วก็เราจะเสิร์ฟบนข้าวก็ได้หรือว่าเสิร์ฟใส่จานก็ได้นะครับถ้าทำอย่างนี้รับรองว่านิ่มแน่นอนครับเนื้อไม่มีแข็งแน่นอนครับถ้าทำอย่างนี้นะครับนี่เลยครับง่ายๆเลยครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจัดจานเสร็จเรามาเจอกันครับ เสร็จแล้วครับเมนูง่ายๆนะครับข้าวหน้าเนื้อนะครับ เป็นอย่างนี้ตามรูปเลยนะครับ จริงๆก็จะมีเคล็ดลับนะครับ คือวิธีที่ไม่ให้เนื้อมันแข็งไปครับ ก็คือเราใส่ซอสก่อนเราปรุงรสก่อนแล้วค่อยเอาตัวเนื้อใส่ทีหลังแล้วก็คลุกเสร็จเนื้อเริ่มสีเริ่มเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราปิดไฟเลยครับปิดไฟปุ๊บแล้วก็จัดลงจานได้เลยครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆลองทำกันที่บ้านนะครับ แล้วก็ยังไงคอยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าออกมาน่ากินเหมือนกันไหมนะครับ อยากให้เชฟไข่สอนเมนูทำอะไร ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ